Oppo Reno สิบ Series ใครกำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าน่าเล่นมากในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เพราะว่าพอได้รับการอัปเกรดเป็น Android สิบห้า เนี่ย เพิ่ม เอ ไอ เข้ามาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็มี เอ ไอ อัปเดตมาให้เพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ มาดูกันเลยครับว่าเพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้าง สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังนะสำหรับ Oppo Reno สิบ Series นะครับ เป็น Android สิบห้า นะ ColorOS สิบห้า นะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะ ก็คือตัวลายน้ำตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะครับ ผมคิดว่านะครับในอนาคตใน Oppo เองเนี่ยก็จะเพิ่มตามเทศกาลมาเรื่อยๆแบบนี้นะ เข้าไปที่คำว่าลายน้ำนะครับ นี่นะฮะเขามีอ่า limited แบบสงกรานต์มาให้นะ เฮ้ย อันนี้ค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะ ผมว่านะครับ มันก็ดูแปลกดีนะ เออ ดูค่อนข้างใส่ใจกับกิมมิคเล็กๆน้อยๆดีนะครับ แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะ นี่นะครับก็คือเขาก็จะทำการสุ่มมาให้นะที่เขา preset มาไว้เนาะ เปลี่ยนคำอวยพรนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นวันเวลาก็ได้นะ หรือจะเป็นพารามิเตอร์นะครับ แจ้งเตือนการตั้งค่ากล้องตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ค่อนข้างน่ารักแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ อันนี้เออน่าสนใจดีนะครับ ในส่วนของ เอ ไอ การแก้ไขภาพลบคนนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มมาใน ColorOS สิบห้า เลยนะ เผื่อเพื่อนๆไม่รู้เนอะ อันนี้จริงๆเขาเพิ่มมาก่อนแล้วนะครับ นี่นะครับก็คือ เอ ไอ Eraser นะ สามารถลบคนแบบหมู่ได้เลยนะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ เขาก็จะทำการสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกดลบลบทั้งหมดไปนะเพื่อนๆนะ <laughs> ก็รอประมวลผลสักครู่นะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยค่อนข้างเนียนเลยนะเพื่อนๆลองดูนะครับ นี่นะครับ เอ ไอ ค่อนข้างที่ฉลาดแล้วก็เก่งในการแก้ไขภาพมากเลยนะครับเพื่อนๆ เท่านี้ก็ยังไม่พอนะครับ ยังมีตัวนะครับ อ่า การแก้ไขนะครับ การเบลอภาพนะ อ่า ภาพที่เบลอเล็กน้อยเนี่ยก็จะแก้ไขให้ชัดได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความคมชัดระดับ โฟร์ เค นั่นเองนะ หลักๆที่เพิ่มเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า อีก เอ ไอ หนึ่งที่ผมเห็นนะที่ว่าเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยอ่านหรือว่า อ่า หน้าเว็บต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมเข้าใน iQOO อยู่ใช่ไหม อ่า ใน อ่า เว็บไซต์ของแบไต๋นะครับ เราก็กดตรงนี้เลื่อนขึ้นมาเห็นไหมเขาจะเพิ่มขึ้นมานะครับ มีสองตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะ เป็น เอ ไอ Speaker กับตัวสรุปข้อมูลนะ เรากดให้เขาอ่านได้เลยนะ แล้วก็ เอ ไอ Speaker เนี่ยตั้งค่าความเร็วได้ด้วยนะครับ ผมตั้งเร็วพอสมควรเลยนะ อ่า นี่ครับ
P Q แซด สิบ X Pro ทดสอบบน Geekbench มาพร้อมขุมพลัง Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ P Q จะเปิดตัว smartphone แซด สิบ ซึ่งมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงสุดในตลาดปัจจุบันถึง เจ็ด สามร้อย มิลลิแอมป์ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับ smartphone
เนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะนำเว็บไซต์ที่เราเข้าไปดูเนี่ยมาสรุปข้อมูลให้เราก็กดง่ายๆแค่ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาประมวลผลสักเล็กน้อยนะครับ แล้วเขาก็จะประมวลผลขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เออ ก็นำไปใช้สรุปทำรายงานได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือ เอ ไอ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ตอนแรกไม่มีนะ อ่า โอเค วันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ สั้นๆเนาะ ใครที่ใช้ Oppo Reno สิบ Series อยู่หรือกำลังหาซื้ออยู่เนี่ยผมก็แนะนำว่าซีรีส์นี้โอเคนะครับได้ไปต่อนะ ส่วนใครที่อยากใช้อ่า Reno สิบ Pro Plus เหมือนผมเนี่ยก็จะใส่รีวิวไว้ให้พร้อมกับร้านค้านะครับอ่าเป็นมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลยนะอ่าอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่บอกว่าฉันไม่ได้ใช้ เอ ไอ แต่อยากได้ถ่ายรูปสวยซีรีส์ไหนของ Reno ที่เล่นได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ผมก็แนะนำเป็น Oppo Reno เจ็ด Pro นะครับ ตัวนี้ชิปเซ็ตแรงนะ แล้วก็กล้องสวยทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับ โดยเฉพาะงานภาพเนี่ยไว้ใจได้เลยนะ ค่าตัวมือสองเนี่ยก็จะไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย บาทในสภาพดีๆนะครับ ข้อพิจารณาก็คือน้องเนี่ยตันที่ Android สิบสาม นะครับ แล้วก็มีอาการประจำรุ่นคือขอบจอนี่จะเหลืองง่าย ก็ไม่ควรฝืนใช้ตอนเครื่องร้อนนั่นเองนะครับ ถัดมาเป็น Oppo Reno แปด Series นะครับ บอกเลยว่าซีรีส์เนี้ยทีเด็ดอยู่ที่ ซี พี ยู กับกล้องถ่ายรูปเลยนะ ซี พี ยู เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ แรงกว่า Oppo Reno สิบสอง ด้วยซ้ำไปนะเพื่อนๆ ตอบโจทย์ทุกสายการใช้งานเลยนะครับ เล่นเกมก็ได้ ถ่ายภาพก็สวยนะครับ โดยเฉพาะกล้องพัฒนากับ Sony อย่างเป็นทางการนะ ดังนั้นเนี่ยงานภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอเนี่ย การถ่ายย้อนแสงหรือถ่ายในที่มืดเนี่ยไว้ใจรุ่นนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ส่วนข้อพิจารณานะก็คือตันที่ Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ แล้วก็ในรุ่นธรรมดาเนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ส่วนใครอยากดูรีวิวตัวนี้เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้านล่างนะ ผมเคยรีวิวก่อนขายไว้แล้วนะครับ พร้อมร้านค้าที่เชื่อถือได้นะครับ เผื่อเพื่อนๆจะอยากทำการสั่งซื้อเนาะ วันนี้ก็มาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปก่อนนะ สวัสดีครับ